สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามกันในแฟนเพจ Facebook ของ ShakeHoon นะคะแล้วก็ใน YouTube Channel ของ ShakeHoon ค่ะวันนี้ 11 นาฬิกาหลังจากที่เราเทรดกันไปประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ พักกันสักครู่มาดูกันเกี่ยวกับการร่วมพูดคุยกับ CEO ในวันนี้ค่ะวันนี้เนี่ยเป็นธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะคะและที่สำคัญปกติแล้วถ้าเป็น cycle ของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเราจะต้องจับตากันว่าเอ๊ะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วกำลังการผลิต COD เป็นยังไงบ้างสถานการณ์โควิด -19 มีผลกระทบอย่างไรต่อภาพรวมของทั้ง sector กันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ชมรายการของเราอยู่ณตอนนี้นะคะสามารถที่จะส่งคำถามมาได้เพราะว่าเมย์ได้ร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารกันเลยนะคะช่วงนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญแล้วก็ร่วมพูดคุยนะคะกับคุณวรุต ธรรมาวรานุคุปต์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า SSP นะคะคุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวรุตคะตั้งแต่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 มานี่ขึ้นปีที่2แล้วนะคะภาพรวมของอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมพลังงานก็ยังทรงตัวนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าทุกอย่างก็ปรับตามสภาพของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของธุรกิจโรงไฟฟ้าของเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับผลกระทบนะฮะในตรงนี้เพราะว่าเราก็เป็น สัญญาของเราเป็นประเภทสัมปทานที่อยู่ในระยะยาวประมาณ 20-25 ปีครับ
ค่ะโอเคค่ะอันนี้ confirm นักลงทุนนะคะว่าโควิด -19 ทำอะไรกับธุรกิจเราไม่ได้เลยนะคะคุณวรุตมาทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าแล้วในช่วงไตรมาสที่2ค่ะเราได้มีการวางเป้าหมายยังไงกันบ้างคะสำหรับการดำเนินธุรกิจในช่วง3เดือนของไตรมาสที่2นี้ค่ะ
ครับจริงๆไตรมาส2เองเราก็มองว่าก็อาจจะกำลังดูอยู่อาจจะมีดีล M&A เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซื้อขายโครงการเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็คิดว่าในจะชัดเจนหรือว่าเรียบร้อยภายในไตรมาส2นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลประกอบการเสริมสร้างในเชิงของโปรเจกต์ที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับของปีนี้ครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้อยากให้ทางคุณวรุตได้อัปเดตหน่อยนะคะว่าตอนนี้กำลังการผลิตของเราเป็นยังไงแล้วบ้างคะ
ครับในส่วนของ SSP เองนะครับ
ค่ะ
กำลังการผลิตที่ SSP บนสัดส่วนที่ SSP ถือหุ้นอยู่เนี่ยอยู่ที่145 เมกะวัตต์นะครับ
ค่ะ
จะรวมทั้งในประเทศไทยนะครับญี่ปุ่นเวียดนามมองโกเลียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับรวมทั้งหมดอยู่145 เมกะวัตต์นะครับที่สัดส่วนที่ถือหุ้นอยู่ทีนี้ ในครึ่งปีหลังที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะมี COD เข้ามาเพิ่มอีกนะครับอีกประมาณ60 เมกะวัตต์นะครับขั้นต่ำนะครับในครึ่งปีหลังนี้ครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้น60เมกะวัตต์นี้อันนี้เป็นโครงการหลักๆจากทางส่วนไหนมาคะ
จริงๆแล้วเป็น2โครงการหลักครับจะเป็นโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นนะครับ ค่าไฟ36 เยนหรือประมาณ10 บาทนะครับที่จะ COD เข้ามาในไตรมาส3ปีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งจะเป็นโครงการพลังงานลมที่เวียดนามนะครับซึ่งจะ COD เข้ามาในเดือนตุลาปีนี้ครับ
COD ตุลานะคะโอเคเพราะฉะนั้นญี่ปุ่น COD ไตรมาสที่3นะคะส่วนที่เวียดนามเนี่ย COD ก็ต้นไตรมาส4เลยนะคะทีนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานที่นักลงทุนมีการ
ครับ
follow กันต่อเนื่องจากโครงการภาครัฐต่างๆตอนนี้อยากให้ทางคุณวรุตได้อัปเดตเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ครับในส่วนของโครงการภาครัฐในส่วนของประเทศไทยจริงๆแล้วเราก็ เข้าร่วมเกี่ยวกับเรื่องของทำโซล่าพวก solar rooftop นะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงของการเป็น EPC ก็ดีหรือทำ private PPA ที่เป็น solar rooftop บนหลังคาแล้วเราก็ มองหาเรื่อง deal M&A ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสอดคล้องไปด้วยนะครับ ในส่วนของงานภาครัฐเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเราก็ มีการเข้าไปพัฒนาโครงการ อยู่ หลายๆโครงการนะครับในต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะเห็น progress นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็คงมาต่อเพิ่มให้กับเสริมสร้างเพื่อเติบโตยิ่งๆขึ้นไปครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะสัดส่วนโครงการต่างๆตอนนี้ในประเทศเป็นยังไงล่ะคะกี่เปอร์เซ็นต์ต่างประเทศเป็นยังไงล่ะคะกี่เปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ณปัจจุบันนี้นะครับในจริงๆแล้วที่เรา COD แล้วอยู่ประมาณ140 45นะครับประมาณสัก50 55 เมกเนี่ยเป็นประเทศไทย
ค่ะ
นะครับถ้าเรามองกันก็อยู่ประมาณสัก 40% นะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับที่เหลือจะอยู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่อัปเดตที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงไตรมาสที่2นะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงในช่วงครึ่งปีหลังเลยนะคะทีนี้ค่ะทางคุณวรุตได้มีการตั้งเป้าหมายอย่างไรบ้างนะคะสำหรับโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังคาดการณ์เกี่ยวกับทั้งตัวเลขรายได้กำไรไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วในส่วนของการเติบโตครับของบริษัทก็แน่นอนครับเราก็จะเติบโตขึ้นจากการที่ บริษัทได้ COD โครงการเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งการเติบโตเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นของ โครงการที่จะเข้ามาใหม่ในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเห็นในปีหน้า นะครับที่จะเห็นการเติบโตในนัยสำคัญนะครับซึ่งจะมีการเข้ามา COD ได้ครบเต็มปีมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ในภาพรวมเสริมสร้างจริงๆเองเนี่ยก็ต้องเรียนชี้แจงว่าเราเคยเรียนไปแล้วก็คือใน3ปีถึง4ปีข้างหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเสริมสร้างจะมีไม่ต่ำกว่า400เมกะวัตต์
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนระยะสั้นที่เรามองไว้ครับ
ค่ะก็ถือว่าไม่ต่ำกว่า 400 เมกะวัตต์ก็พยายามที่จะไปให้ถึงตรงนั้นตามเป้าหมายที่ผู้บริหารได้มองเอาไว้ด้วยนะคะทีนี้ค่ะในเรื่องของการอัปเดตนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งผลประกอบการที่เกิดขึ้นในช่วง Q1 นะคะการคาดการณ์ในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเอาเริ่มกันที่ Q1 กันก่อนผลประกอบการออกมาเป็นไปตามที่ทางผู้บริหารได้ตั้งเป้าเอาไว้ไหมคะ
จริงๆก็ต้องเรียนว่า Q1 ที่ประกาศผลประกอบการมาครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆครับในมุมมองของเราเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
Q1 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีเรื่องของ กำไรพิเศษจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อ cash flow ในบริษัทซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเราได้เป็นกำไรมา ประมาณ50กว่าล้าน55ล้านซึ่งจริงๆ55ล้านเนี่ยมันไม่ใช่เงินสดแต่ว่ามันบุ๊กมาเป็นกำไรในเชิงบัญชีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าดูในกำไรสุทธิเปรียบเทียบกับปีนี้นะมันก็จะลดลงเพราะว่าเป็นตัวนั้นที่มันมีเพิ่มขึ้นมาทีนี้ในส่วนของบริษัทเองเนี่ยเราดูกำไรจากการดำเนินงานนะครับกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยเสริมสร้างเติบโตประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในกลางๆเพราะว่าเราก็มองว่ามันมีบางประเทศที่ค่าแสงลดน้อยลงนะครับจากฤดูกาลที่เราคาดว่าแสงจะ เหมือนกันใกล้เคียงกันแต่แสงอาจจะน้อยกว่านะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับในโครงการทางภาคเหนือของญี่ปุ่นที่ฮอกไกโดนะครับซึ่งตรงนั้นก็ทำให้การ performance ตรงนั้นลดลงบ้างนะครับแต่ก็ยังมีความโชคดีที่ว่าเรามีโครงการใหม่อย่างโครงการยามากะเข้ามาเสริมเติมจากตรงนี้เข้าไป
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมยังเติบโตนะครับแล้วเราก็ คาดหวังว่าในไตรมาส2เนี่ยก็จะเติบโตตามฤดูกาลนะครับเพราะว่าก็เป็นช่วงพีคของโครงการพลังงานทดแทนที่เป็นโซล่าครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า Q2 เนี่ยเป็นช่วง High Season ของทางธุรกิจเราอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณวรุต
ใช่ครับโดยปกติของโซล่าครับผม
ค่ะแล้วก็ยังโซล่าด้วยนะคะโอเคค่ะทีนี้ มีภาพรวมนะคะที่ทางผู้บริหารอยากจะได้เปิดเผยรวมถึงชี้แจงกับน้องคุณทราบยังไงบ้างเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจนะคะที่ต่างประเทศกับในประเทศมันมีความแตกต่างไงบ้างคะโครงการต่างๆที่เราดำเนินการมาค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ต้องเรียนชี้แจงกับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเสริมสร้างเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ ในปี 2017 เข้ามา IPO นะครับก็ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วตอนนั้นเสริมสร้างมี 40 เมก มี 40 เมกปัจจุบันนี้ผ่านมา 3 ปี นิดๆนะฮะเรามี COD เข้ามา 145 เท่ากับว่าเราโตมากกว่า 3 เท่าตัว
ค่ะ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นการที่เราไปหาโครงการไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยก็ดีหรือต่างประเทศก็ดี นะครับซึ่งเสริมสร้างเองเนี่ยในฐานะผู้บริหารนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยเรามีความชำนาญนะครับในการที่จะเข้าไปเปิดตลาดใหม่ และเราสามารถที่จะบริหารจัดการโครงการ ในตลาดใหม่เนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้จากการที่เราโชว์ track record ให้นักลงทุนได้เห็นนะครับจากการเติบโตจาก 40 เมกมาเป็น 145 เมก 145 ที่เติบโตมาเกือบ 100 เมกะวัตต์นะครับอันนี้ก็เกิดเติบโตในทั้งประเทศญี่ปุ่นก็ดีนะครับเราก็มีทีมงานในการบริหารจัดการที่ดี นะครับโปรเจกต์ที่ญี่ปุ่นรวมทั้งที่มองโกเลียเองแล้วก็เวียดนามเองนะครับเสริมสร้างถือว่าเป็นรายแรกๆคนหนึ่งนะครับเป็นบริษัทไทยบริษัทหนึ่งที่เข้าไป อันแรกที่ไปลงทุนในประเทศเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็ประสบผลสำเร็จ ครับ
โอเคค่ะงั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนมั่นใจได้เลยนะคะว่าหลังจากที่เสริมสร้าง Power นั้นได้เข้ามาหลังจาก IPO นะคะก็มีกำลังการผลิตเติบโตขึ้นรวมไปถึงโตมากกว่า3เท่าตัวด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง key สำคัญนะคะมองในแง่ของ Key Success ในธุรกิจเรายังไงบ้างคะหลังจากนี้ค่ะ
ผมทางเราเองก็มองว่าเราคงแสวงหาการเติบโตไปเรื่อยๆนะครับเรามองว่าเทรนด์ของพลังงานทดแทนยังเป็นเทรนด์ที่สำคัญและเป็นเทรนด์ที่
ค่ะ
global ไปในทิศทางนี้ทั้งหมดนะครับเราเชื่อมั่นว่าก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดสัก5ปีถึง10ปีไม่ว่าจะเป็นเชิงของโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนจะเป็น พลังงานโซล่าก็ดีครับ wind ก็ดีพลังงานลมหรือว่าจะเป็นพลังงานชีวมวลหรือขยะ หรือแม้แต่โรงไฟฟ้าแบบ conventional ใหญ่หรือเป็น LNG ทุกอย่างเนี่ย drive เข้าไปสู่เรื่องของ carbon neutral ก็คือหมายความว่าลดการ ปล่อยเรื่องของคาร์บอนให้ได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งเราก็มองว่าอันนี้เป็นเทรนด์ของธุรกิจที่เกิดขึ้น จากปัจจุบันนี้และในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงของแบตเตอรี่นะครับจริงๆก็ต้องเรียนชี้แจงนักลงทุนว่าเสริมสร้างเองเนี่ยก็มีโรงไฟฟ้าที่ติดตั้งกับแบตเตอรี่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วเราเป็นบริษัทไทยบริษัทแรก ผมขอเรียนอย่างนี้ว่าเราเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่ทำโรงไฟฟ้าติดแบตเตอรี่ นะครับซึ่งตอนนี้ run อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วมา3ปีกว่า
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วหลายๆนักลงทุนหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับซึ่งจริงๆเราติดตั้งแบตเตอรี่ตั้ง9เมกะวัตต์อาวนะครับซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในช่วง3ปีที่แล้วในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับซึ่งเราเองก็มีความเข้าใจนะครับในส่วนของธุรกิจแบตเตอรี่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งเราก็มองว่าจะนำมาพัฒนาเพิ่มเติมนะครับของตัวธุรกิจแบตเตอรี่เนี่ยในอุตสาหกรรมของไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าในอนาคตก็ดีที่จะมีเปิดขึ้นในประเทศไทยหรือประเทศต่างๆหรือแม้แต่
ค่ะ
โซล่าที่ติดตั้งบนหลังคาก็ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็น Key Success ของทางเสริมสร้าง Power เลยนะคะทีนี้มีคำถามจากนักลงทุนมาเหมือนกันนะคะพอได้คุยเกี่ยวกับ Story กันมาอย่างต่อเนื่องนะคะอยากทราบค่ะนักลงทุนเนี่ยอยากทราบว่าตอนนี้เองเนี่ยได้มีการ ประเมินเกี่ยวกับอัตรากำไรขั้นต้นนะคะประมาณเท่าไหร่รวมถึงอัตรากำไรสุทธินี้ประมาณเท่าไหร่คะ
หมายถึงอัตราค่าตอบแทนใช่ไหมครับ
อัตรากำไรขั้นต้นใช่ค่ะ
อ๋ออัตราขั้นต้นใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วในส่วนของ
ค่ะ
เราเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก30กว่าถึง 40% นะครับกำไร profit ของเรานะครับ
ค่ะ
ครับก็เราพยายามที่จะรักษาตรงนี้เอาไว้ครับเพื่อให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะก็เป็นพื้นฐานของเรานะคะ standard อยู่ที่ 30-40% ตรงนี้นะคะสำหรับอัตรากำไรขั้นต้นนะคะที่ทางเสริมสร้าง Power พยายามจะรักษา
ครับ
stable อันนี้ไว้ให้แข็งแกร่งอยู่นะคะทีนี้ค่ะมาดูกันที่คุณภาพของ
ครับผม
cash flow ของทางเสริมสร้าง Power กันบ้างนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างในอนาคตมีความพร้อมในการลงทุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับคือจริงๆก็ต้องเรียนว่าเสริมสร้างเองเนี่ยเรามีเงินหมุนเวียนในบริษัทอยู่มากกว่า500ล้านบาทนะครับแล้วก็เราก็กำลังจะมีออกเรื่องของ warrant ซึ่งถ้า exercise ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาทั้งหมดเป็นพันกว่าล้านบาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีวางแผนนะครับเพื่อมาเสริมต่อในการเติบโตของบริษัทนะครับที่เราวางแผนระยะยาวเนี่ยคือไม่น้อยกว่า400เมกะวัตต์ นะครับซึ่งการที่เรามีเรื่องของ mechanism ในการออก warrant ต่างๆเนี่ยซึ่งเราได้ L10 ไปแล้วนะครับจากทางผู้ถือหุ้นได้รับอนุมัติแล้วจากผู้ถือหุ้นเนี่ยเราก็มองเพื่อมาเสริมเติมในการเติบโตของเสริมสร้างในอนาคตนะครับซึ่งเราได้มีโปรเจกต์ plan line up แล้วก็คาดว่าโปรเจกต์นั้นจะชัดเจนเนี่ยเราก็หวังว่าจะชัดเจนภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ครับ
ใกล้แล้วนะคะอีกประมาณ2เดือนอันนี้คือชัดเจนในแง่ของออก warrant เลยใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีเรื่องของโปรเจกต์ที่เรา line up เข้ามาครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเริ่มโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่ COD เมื่อไหร่ซึ่งเราจริงๆได้มีชี้แจงไปแล้วแต่ว่าก็จะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
โอเคค่ะทีนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำธุรกิจด้านนี้มานะคะเรื่องผลิตด้วยจำหน่ายไฟฟ้าด้วยจากพลังงานหมุนเวียนค่ะมันมีความเสี่ยงไหมคะกับการดำเนินธุรกิจนี้ในภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ด้วยค่ะ
ครับแน่นอนครับพลังงานทดแทนนะครับผมว่าเราปฏิเสธไม่ได้ความเสี่ยงของเราคือ ดินฟ้าอากาศ
ค่ะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะก็ต้องมันคือแฟกต์และถูกความจริงนะครับเพราะว่าเราเป็นพลังงานทดแทนเนี่ยสิ่งที่เราแลกกับมันมาก็คือว่าเรื่องความเสถียรหรือไม่เสถียรของดินฟ้าอากาศ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้าผมได้เรียนเบื้องต้นไปช่วงต้นรายการก็คือว่ามันมีความเป็นไซเคิลของโซล่านะฮะถ้าเราดูถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเมืองไทย ช่วงสงกรานต์เป็นหน้าร้อนนะครับช่วงไตรมาส 3ก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาไตรมาส 4ก็เข้าสู่ฝนตกหรือไม่ก็ช่วงหน้าหนาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นไซเคิลของมันนะครับถ้าเทียบกับโรงไฟฟ้า conventional ปกติเนี่ยก็จะไม่มีไซเคิลแบบนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่
ค่ะ
run เสถียรเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่ เป็นผลกระทบกับเราคือเรื่องของไซเคิลของเรื่องดินฟ้าอากาศนะครับครับ
ได้ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นค่ะ
ต่อมาก็คงมาเรื่องไปของความผันผวนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนในการลงทุนต่างประเทศอันนี้เป็นเรื่องปกติเมื่อเราลงทุนในต่างประเทศครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คือความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยนรวมถึงนโยบายในแง่ของการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนในต่างประเทศเนี่ยค่ะเขามีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างคะในแต่ละปีเขามีการปรับเปลี่ยนไหมแล้วมันกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของเราบ้างไหมคะคุณวรุณ
จริงๆต้องเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในเชิงของการลงทุนของเรานะครับว่าแน่นอนฮะเวลาเราลงทุนเราต้องดูว่าเราได้ค่าไฟเท่าไหร่
อืม
นะครับและทีนี้การจ่ายค่าไฟของรัฐบาลเนี่ย คือจ่ายเป็น อัตราแลกเปลี่ยนของอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วเราสามารถที่จะการความเสี่ยงตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเวลาที่ผมเน้นย้ำเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนบนความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเราหมายความว่า เมื่อเราลงทุนต่างประเทศแล้วเราได้เป็นเงินสกุลต่างประเทศนะครับตอนนั้นค่าเงินบาทเป็นยังไง ค่า กำไรที่กลับเข้ามาของเราก็จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านตามทีนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราคงจะต้องมีซื้อ forward หรือ hedge
อืม
นะครับ โดยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็ต้องเน้นย้ำว่าเรื่องของการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆเรื่องของบอนด์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความเสี่ยงที่บอนด์ กำลังโตขึ้นในอนาคต หรือว่าจะอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่สภาพเศรษฐกิจแต่เรามองว่าในการลงทุนเนี่ยเราจะนับตั้งแต่ day one แล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะ fix ตัว ดอกเบี้ย นะครับอย่างสมมติในการลงทุนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราก็ fix ไว้เป็นระยะยาว นะครับระยะยาวแล้วก็มากกว่า 80% นะครับส่วนเรื่องของผลกำไรกลับคืนมาต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมองซื้อในการซื้อ forward หรือ exchange ต่างๆมันมีเครื่องเล่นทางการเงินต่างๆที่ทำให้เรา minimize ความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ ก็เป็นไซเคิลที่นักลงทุนต้องรับทราบในการเข้ามาลงทุนนะคะหาจังหวะด้วยนะคะรวมไปถึงทางผู้บริหารเองแล้วก็ทีมงานของเสริมสร้าง Power ก็มีการแก้ปัญหาแล้วก็ให้ตรงจุดกับช่วงไซเคิลของเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้ทางคุณวรุตได้ทิ้งท้ายนะคะรวมถึง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะโอเคเราจะมีไทม์ไลน์ในการออก warrant นะคะเรามีตัวเลขอย่างชัดเจนในช่วง Q3 Q4 ในโครงการต่างประเทศนะคะมีอะไรเพิ่มเติมที่จะบอกกับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นเสริมสร้าง Power ด้วยไหมคะ
ครับจริงๆก็ต้องเรียนนักลงทุนว่า เสริมสร้างเป็นบริษัทเป็น Growth Stock Company นะฮะเราเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตนะครับเราเริ่มจากฐานเล็กๆ 40 เมกะวัตต์นะฮะจนปัจจุบันนี้เนี่ยเรา 145 แล้ว และเราวางเป้าหมายไม่ต่ำกว่า 400 ใน 3-5 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังเติบโตไปเรื่อยๆนะครับคือหน้าที่ของเราทางผู้บริหารและก็ทีมงานเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องหาการเติบโตให้กับบริษัท เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับและเราเองก็ถือเป็นผู้เล่นที่อยู่ในระยะยาวนะครับแล้วก็อยากฝากให้นักลงทุนดูหุ้นของเราหรือว่าลงสนใจที่จะลงทุนลองศึกษาข้อมูลดูได้ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณวรุษคะวันนี้ขอบคุณข้อมูลนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มีนักลงทุนถามคำถามมาด้วยนะคะคุณวรุษก็ตอบได้อย่างชัดเจนเลยเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้านะคะมาร่วมพูดคุยกับทางShakeHoonใหม่นะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณวรุษค่ะ ผู้บริหารนะคะจากทาง SSP หรือว่าเสริมสร้าง Power นะคะวันนี้เราคุยกันถึงปกติแล้วถ้าเป็นธุรกิจนี้นะคะเราต้องคุยกันว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วได้ กำลังการผลิตเท่าไหร่มี COD เท่าไหร่นะคะตัวเลขการคาดการณ์เกี่ยวกับกำไรในอนาคตเป็นอย่างไรกันบ้างมีการรับรู้รายได้เข้ามาช่วงไหนนะคะเพื่อเป็นไทม์ไลน์ที่ดีให้นักลงทุนเนี่ยได้จับตาในการลงทุนถ้าเป็นในสายของเก็งกำไรนะแต่ว่าถ้าเป็นภาพของระยะยาวเนี่ยอันนี้คือชัดเจนมากเลยว่าในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าผู้บริหารมั่นใจค่ะว่ากำลังการผลิตเนี่ยของทางเสริมสร้าง Power นะคะจะไปถึง 400 เมกะวัตต์ตั้งแต่ IPO เสริมสร้าง Power เขาอยู่ที่ 40 เมกะวัตต์นะคุณผู้ชมกำลังการผลิตยังอยู่ในหลัก 10 อยู่เลยตอนนี้หลังจากเข้า IPO แล้วผ่านมา 3-4 ปีนะคะตัวเลขเนี่ย COD เนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยๆเลย145และเมกะวัตต์เท่ากับว่าโตมากกว่า 3 เท่าตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นภาพระยะยาวในอันดับใน range ของ 400 เมกะวัตต์เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า เป็นจุดมุ่งหมายเป็นเป้าหมายที่ผู้บริหารจะต้องทำให้ได้นะคะซึ่งถ้าดูจากโครงการต่างๆแล้วเนี่ย 400 เมกะวัตต์นี้ดูไม่ยากเลยนะคะดูไปถึงไม่ยากเลยละค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิต 115 เมกะวัตต์นะคะก็มีทั้งในประเทศญี่ปุ่นเวียดนามมองโกเลียอินโดนีเซียนะคะ5ประเทศด้วยกันนะคะแล้วก็มีทั้งโครงการในประเทศโครงการของทางภาครัฐนะคะที่ก็ถือว่ามีโครงการต่างๆเพิ่มขึ้นมาอย่างมากและที่สำคัญในช่วง Q3 Q4 ก็ยังมีการดีลกับทางต่างประเทศด้วยนะคะ Cash Flow นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะกระแสเงินสดของบริษัทเองก็ถือว่ายังหมุนเวียนกับทางบริษัทได้เป็นอย่างดีเลยนะคะพร้อมลงทุนได้ทันทีตามไทม์ไลน์ที่ผู้บริหารได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะดูจากราคาหุ้นของเสริมสร้าง Power ค่ะ ปัจจุบัน 12 บาท 90 สตางค์นะคะ ตรงกับราคาไฮของวันพอดีค่ะ วันนี้เปิดตลาดมาก็ประมาณนี้เลย วิ่งในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมที่ส่งคำถามไม่ใช่คำถามที่มาร่วมพูดคุยนะคะ ชวนคุยกันด้วยเนี่ยมีคุณเทรดเดอร์เลี้ยงแมวนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มีคุณวีรบุรุษนะคะ ที่บอกว่าน่าสนใจมากนะเกี่ยวกับธุรกิจของเสริมสร้าง Power นะคะ ผู้บริหารบอกว่าเป็น growth stock company นะคะ เป็น growth stock หมายความว่ามีการเติบโตในช่วงของระยะยาวกันด้วยนะคะ แล้วก็ในแง่ของการลงทุนถ้านักลงทุนเนี่ยที่สนใจสำหรับภาพของการลงทุนธุรกิจของพลังงานหมุนเวียนที่ต้องดูกันไปยาวๆเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าจับตาด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ShakeHoon Live นะคะ พูดคุยกับ CEO ในช่วง 11 นาฬิกาแบบนี้ คุณผู้ชมถ้าอยากจะให้เราเนี่ย เชิญผู้บริหารท่านไหนมาร่วมพูดคุยในช่วงเวลา 11 โมงนะคะ ช่วงแบบว่ากำลังเทรดกันแบบนี้นะคะ สามารถที่จะบอกมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมีทีมงานเนี่ยติดต่อนะคะ ไปทางบริษัทด้วย แล้วก็เชิญผู้บริหารมาพูดคุยอัปเดตกันสักหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างในแต่ละช่วงนะคะ ในแต่ละสถานการณ์ด้วย ว่าภาพรวมการเงินธุรกิจหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เพื่อคุณผู้ชมได้นำข้อมูลเหล่านี้แหละค่ะ เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะคะ ในการที่จะเข้าไปประกอบกับการตัดสินใจในการลงทุนกันด้วยนะคะ คุณวรบุรุษบอกว่าเชิญคุณธนชัยนะคะ ผู้บริหารของบริษัทอะไรเอ่ยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงพิมพ์ ทิ้งท้ายมาได้นะคะ คุณวีรบุรุษนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะได้มีการเชิญผู้บริหารนะคะ มาร่วมพูดคุยกัน มาอย่างต่อเนื่องเลยคุณวีรบุรุษนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงแล้ว เย็นนี้เรามาเจอกันนะคะ เวลา 4:10 น.นะคะ ร่วมพูดคุยนะคะ กับทางคุณบีเดชนาจากทางบริษัทหลักทรัพย์ Country Group รวมไปถึงวันนี้นะคะ มีพูดคุยนะคะ ในฝั่งของ Golden Hour การลงทุนในทองคำกันด้วยนะคะ 2 เรื่องนะคะที่จะเกิดขึ้นอัปเดตภาพการลงทุนในช่วงท้ายตลาดกันเวลา 16:10 น.อ๋อ ได้เลยค่ะ ACE กับ Gulf Energy นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสเนี่ยจะติดต่อกับทางPR ไปรวมถึงทางผู้บริหารไปนะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ คุณวรบุรุษนี่เสนอชื่อมาต้องดูด้วยนะตอน 11 โมงนะคะ 2 ช่องทางค่ะ ทั้งในแฟนเพจ Facebook รวมถึงใน YouTube Channel ของ ShakeHoon นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน 4:10 น.ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ